เฮ้ยสาวๆโอ้ฮัลโหลค่ะพี่ไก่ ฉันได้อันเล็กอีกแล้ว ฉันก็ได้อันกลางอีกแล้วงั้ม โอ้นั่น และผู้โชคดีของเราแครี่กับไก่ไซส์ยักษ์จะต้องใช้เวลากี่วันถึงจะกินหมดกันเนี่ย1 2 3โอ้โหสงสัยเป็น100 ปีเลยนะเนี่ย เฮ้ยผู้บรรยายหิวแล้ว กินเผื่อด้วยนะจ๊ะแครี่ โอ้โหดูหน้าเธอสิมันต้องอร่อยมากแน่เลยอะ เฮ้ยฉันก็อยากกินบ้างอะ ฮะ มันหมดซะแล้วเหรอตายสิ รู้แล้ว เทรซี่เธออยู่นั่นเองอะมือหน้าขนลุกชะมัดเลย เหมือนว่าจะมีคนแอบขโมยไก่ของเธอนะจ๊ะแต่ว่าไก่ของเธอเยอะขนาดนี้แบ่งสักชิ้นสองชิ้นคงไม่เป็นไรมั้งนะคือไก่ฉันหายไปไหนหมดกันแล้วเนี่ย เฮ้ยฉันรู้แล้ว เอลซ่าเธอดูนั่นสิ เหมือนเทรซี่จะชอบกินไก่มากเลยนะเทรซี่ไม่อยากรู้ว่าเธอชอบกิน KFC มากขนาดนี้ นี่พวกเธอมีไก่อีกมะ อยู่ในนั้นไง <laughs> เทรซี่เป็นเอามาก นี่เธอว่าในนี้จะมีอะไรเปิดเลยนะเฟรนช์ฟรายน่ากินจังเลยอะแต่มันน่าจะใหญ่กว่านี้นะเฮ้ยช่างเถอะ แครี่เปิดของเธอเลย และแครี่ได้ว้าวฉันต้องสั่งยังไงถึงจะได้แบบนี้กันล่ะเนี่ย ว้าวเยอะแยะอะไรป่านนี้ ทีนี้เอลซ่าตาเธอแล้วจ้ะเปิดเรา ของเอลซ่ามันเกินความคาดหมายจริงๆนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้หลุดเฟรมไปแล้วเนี่ย นี่มันหอคอยฟาสต์ฟู้ดชัดๆเลย เฮ้ยฉันละอิจฉา คิดอะไรอยู่ เป่าลมเร็วเข้าสาวๆ ฮะไม่ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรียบร้อย แล้วอีกครึ่งก็เป็นของพวกเรา ขอบใจนะจ๊ะเอลซ่า ดีมากจริงๆเลยอ่ะเสียใจด้วยนะจ๊ะเอลซ่าทำได้ดีมากจ้ะแต่มือหน่อย <laughs> ลอลลี่ป๊อป โอ้แมรี่เธอได้3 ชิ้นกำลังพอดีเลย ฉันได้เยอะจัง <laughs> จับสองมือเลยก็แล้วกัน อร่อย ว้าวเอลซ่าเกมนี้เธอนี่ชนะแน่ๆเลยเฮ้ยเศร้าจังได้อันเดียวเองอ่ะแต่เอ๊ะสีเข้ากับชุดเลยนะ <laughs> คอยดูวิธีของฉันก็พออร่อยอมยิ้มเคลือบใช่จุ่มลงไปเลยว้าวโอ้อ่อนเบลอเลยอ่ะอร่อยด้วยนะ <laughs> ยังไม่กัดลองสีเหลืองดูดีกว่า จุ่มให้ทั่วๆแบบนี้เลย ใหญ่กว่าเดิมอีกต้องสองมือแล้วล่ะ ฉันอยากจะลองลิ้มรสอื่นๆบ้าง อ้าวสีฟ้าเย็นอย่าเยือก มันเย็นมากเยี่ยมไอเป็นน้ำแข็งเลย ทำไมมันเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ เอลซ่าเธอเป่าน้ำแข็งใส่อมยิ้มฉันเหรอ <laughs> ดูสิ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อนลิ้นฉันเขียนลูกอมไปหมดแล้ว พวกเธอดูพิซซ่ากล่องโตของฉันสินี่มันของโปรดฉันเลยยอสุดๆอ๋อฉันได้แค่ชิ้นเดียวให้ตายสิ จะไปถึงครึ่งทองจะได้ไหมเนี่ย บิงโกในขณะที่แครีกำลังทำแผนของเธออยู่เอลซ่าก็เพลิดเพลินไปกับพิซซ่าเปปเปอโรนีชิ้นอร่อยเนี่ย แครี่คิดจะทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วมันยังไงเหรอ หาเอามาเรียงกันเป็นวงกลมเหรอเวทมนต์ของเราจะเริ่มขึ้นแล้วแปลงร่าง <laughs> จะออกมาเป็นยังไงกันนะเฮ้ยอยากเห็นแล้วว่า ซุปเปอร์เซรั่ม XYZ ที่ผสมด้วยแร่ธาตุที่หายาก ฉันแทบไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย <gasps> เห็นได้ชัดว่ามีความสามารถในการปรับขนาดที่ยอดเยี่ยมมากพิซซ่านั้นรับประกันว่าจะใหญ่กว่า10 เท่ากินให้อร่อยนะจ๊ะแครี่ เซรั่มทำให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยมา เท่าที่เห็นก็ขอกินบ้างนะจ๊ะแครี่จ๋า โอ้ยยอดสุดๆไปเลยอ่ะ นี่แล้วพวกเธอจะทำหน้าหงอยกันทำไมล่ะฮะผู้บรรยายสิยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ถ้าเปิดเลยสิแมรี่โอ้หนอนเยลลี่น่ากินอ่ะ แล้วฉันก็จะกินด้วยตะเกียบ อร่อย แต่ฉันเปิดแล้ว <gasps> ว้าวดูหนอนเคลลี่สิเต็มเลย ฮะได้ไงฉันได้แค่ตัวเดียวเองอะไม่รู้สิวันนี้รู้สึกจะโชคดีอะ <laughs> น่ากินจังเลย ตะเกียบเหรอ <laughs> ไม่ใช้หรอกจุ่มหน้าลงไปเลยโอ้โหเจ๊คนนี้ลงทุนอีกแล้วฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น ว้าว hello เยลลี่พัตราเอาแมรี่หนอนเธอมันก็ไม่น้อยหน้านะเพราะว่ามันกลายเป็น <laughs> แผ่นเลยอะยังไงซะทั้งสองสาวก็ได้กินหนอนเยลลี่สมใจอยากแล้ว เย้ได้เวลาแพนเค้กแล้ว เยอะมาก สีสวยน่ากินจังเลยไซส์กลางพอดีคำ <laughs> ทำไมฉันได้แค่ 4.2 ชิ้นเองอะ ดูของมีน่าสิ ของเธอก็ด้วยอะ ลองใส่วิปครีมดีกว่า แล้วก็ตามด้วยสกิตเทิลส์ อยากกินบ้างอะ ฮ่าคิดแผนออกแล้วไม้นวดแป้งว้าวใช้แรงเยอะจังเลยนะเนี่ยนี่เธอดูสิเค้กของยายแบรี่อะ นี่มันทำมาจากแพนเค้กจิ๋ว2แผ่นนี่เองเหรอ ใช่แน่นอนสิยะ ว้าวเหมือนพิซซ่าหน้าขนมสุดเด็ดเข็ดทุกราย ชื่อเมนูทาโก้แพนเค้กยักษ์ละกัน <laughs> อร่อย ฮะ อยากกินแบบนั้นบ้างอ่ะขอมานวดแป้งหน่อย เยี่ยมเลย เจ้ยหลบแล้วแพนเค้กโจมตีแล้ว นี่เธอทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยยายมีนะ ว้าวขนมพวกนี้ดูสิเยอะแยะไปหมดเลยอะ ของฉันก็เหมือนกันไหนชิมดูสิจะอร่อยอย่างที่คิดมะ โอ้โหอร่อย ฉันจะทำยังไงดีนะมาดูความพิเศษของขนมหวานกันเลย นี่ไงแจ๋วไปเลยใช่ไหม ฮะฉันได้แค่ชิ้นเดียวเอง ช่างเถอะมากินกันเลยดีกว่า โชเทรซี่ไม่เป็นไรหรอกนะ อร่อย เอลซ่านั่นอะไรอะเอลซ่า โอเคฉันไม่รู้ว่าเธอทำไมทำแบบนี้แต่ฉันชอบมากเลยเจ๋งอ่ะ แล้วก็น่าจะหนักด้วยนะ มันต้องอร่อยมากแน่ ใช่ อร่อยแบบหยุดไม่หยุดเลยอะ โอ้โหชีวิตฉัน เฮ้ยฉันก็อยากจะได้เหมือนกันนะเอลซ่าทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเยี่ยมนูเทลล่าของโปรดเลยทำไมของเธอใหญ่กว่าของฉันเนอะ ของอามีน่าใหญ่เวอร์แถมยังมีช็อกโกแลตบาร์อีกอ่ะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะสาวๆอย่าเพิ่งอิจฉาไปสิ เชอะกินของตัวเองก็ได้อะ อร่อยมะ
หืม
ฉันอยากจะกินบ้าง แจ๋วท้ายทั่วจะได้หวานไง น่ากิน เกือบลืมเนี่ยใส่สกิตโต้ลงไปเพื่อความอร่อย <laughs> ขั้นตอนสุดท้าย กัดแล้วนะ Perfect แซนด์วิชนูเทลล่าเสร็จอร่อยตาฉันแหละนะ ว้าวดูเธอทำสิ ของเยอะน่ากินสุดๆเลย เพิ่มแล้วก็เพิ่มอีกว้าวเป็น100ชั้นแล้วนะเนี่ย ชั้นสุดท้ายไม่ต้องอิจฉานะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โอจะทำอะไรอ่ะ <gasps> ได้บอกผมเหรอ ฮะละลายได้ไงอ่ะรีบกินเร็วเข้า หยุด โอ้นิวเทลล่าจะละลายหมดแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะแก้ว โอ้จริงด้วยจะปล่อยให้ก็เสียดายนะ อร่อย ช็อกโกแลตได้ชื่นใจจริงๆต้องลองนี่วิปครีม ชิมดูสิ อามีนามือเธอน่ะเลอะเทอะไปหมดเลย <laughs> ขอบคุณที่มารับชมกันนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรา ไว้เจอกันอีกนะ บ๊ายบาย